ผู้หญิงคนนี้ไม่ฟังคำแนะนำของลูกชาย ไปบนถนนที่ไม่ได้อยู่บนแผนที่ ผลลัพธ์คือไปได้ไม่นาน แล้วกระจกก็แตก แม่ลูกกลัวมาก ยังไม่หายจากอาการช็อก แล้วเสียงแหลมอีกอันก็ดังขึ้น แม่รีบเงยหน้าขึ้นมอง จากนั้นเห็นว่าเครื่องบินบินผ่านหัว เครื่องบินพุ่งชนหญ้าข้างถนน แม่ลูกรีบไปตรวจ เห็นภาพเหลือเชื่ออีกแล้ว ผู้หญิงคนนั้นรีบโทรหาตำรวจ แจ้งว่าใกล้ถนนเลข 8 มีเครื่องบินรบที่ตกลงไปในแม่น้ำ แล้วเธอก็ให้โทรศัพท์กับลูกชาย เมื่อลูกชายห้ามไว้ยังและปีนลงสะพาน ก่อนที่ทีมกู้ภัยจะมาถึง เธอดึงนักบินจากด้านในออก เร็วเข้ามาเรียมรีบออกไปจากที่นี่ ผู้หญิงที่ต้องการนำนักบินออกจากเครื่องบิน แต่นักบินกลับทำตรงกันข้าม และเลยทุกอย่างกลับไปเอารูปเมีย ตอนนี้ขอให้ผู้หญิงคนนั้นช่วย เพิ่งถึงโซนปลอดภัย จู่ๆนักบินก็ถามแม่ลูกสองคนมาทำอะไรที่เมียนมา จู่ๆแม่ลูกก็พูดไม่ออก ที่นี่เป็นรัฐโอไฮโอของสหรัฐอเมริกา แต่ชายคนนั้นบอกว่าเขากำลังสู้รบที่เมียนมา แต่เมื่อเขามองไปไกลๆ แล้วเห็นจารึกบนหอคอย พบคำว่าเดตันเขียนอยู่ เขารู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่ในเมียนมา แต่เป็นอเมริกาที่เขาเติบโตขึ้นมา แล้วแม่ลูกพาเขาไปโรงพยาบาล หลังแจ้งความกับตำรวจ เด็กชายเห็นว่าตำรวจก็เหมือนแม่ ใครๆก็คิดว่าผู้ชายที่ชื่อโคนเป็นคนจิตใจไม่มั่นคง เด็กน้อยฉวยโอกาสเมื่อไม่มีใครสนใจ แอบเข้าไปในห้องพยาบาลของโคน ตั้งใจที่จะตรวจสอบตัวตนของโคน ทันใดนั้นเขาก็จับมือเด็กชาย ผมอยู่ที่ไหนทำไมมียามเฝ้าอยู่ พวกเขาคิดว่าผมเป็นคนไม่ดี หลังจากคุยกับคนเด็กชายได้รู้ว่า ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ที่เมียนมาเพื่อสู้รบ ยิ่งกว่านั้นเขาได้ทะลุเวลาจากปี 1941 มาที่นี่ ตอนแรกเด็กชายยังสงสัยอยู่ แต่ช็อกโกแลตที่โคลมอบให้เขา เป็นสินค้าที่หยุดผลิตเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ในตอนนี้คนข้างนอกพบว่าคนตื่นแล้ว คนเห็นแล้วจึงรีบอ้อนวอนเด็กชาย ไปที่สถานีตำรวจและหาผู้ชายชื่อไซมอน และบอกทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้เขาฟัง หลังจากนั้นคนข้างนอกก็เข้ามาวางมือลงอย่าประท้วง ส่วนเด็กชายเพื่อช่วยคนส่งข่าวไปที่สถานีตำรวจกับแม่เพื่อตามหาไซมอน ตำรวจที่ทำงานที่นี่ 35 บอกว่าในกรมตำรวจไม่มีใครชื่อไซมอน แต่โชคดีก่อนที่เขาจะจากไป ได้เห็นรูปเก่าๆในแกลเลอรี่ จู่ๆก็เห็นคนในรูปถ่าย เขาเลยแอบขโมยรูปนี้มา เขาอยากโน้มน้าวให้แม่เชื่อว่าคนได้ทะลุเวลาจากปี 1941 มาที่นี่ ในตอนนี้ ยานพาหนะพิเศษหลายสิบคันปรากฏตัวในที่เกิดเหตุ ล้อมรอบรัศมี 16 กิโลเมตร บุคคลจากสำนักงานรักษาความปลอดภัยถือเครื่อง หลังจากสแกนช่องว่างและกาลเวลาบนท้องฟ้า แล้วบอกว่าเหลือเวลาอีกแค่ 7 ชั่วโมง แล้วพวกเขาไปโรงพยาบาล เตรียมรับโคนจากตำรวจ โคนใช้โอกาสนี้หนีออกจากโรงพยาบาล ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป แต่เมื่อขับไปถึงสี่แยก บังเอิญเจอแม่ลูกสองคน เมื่อรู้ว่าเขาแค่อยากกลับบ้านไปเยี่ยมเมีย แม่ก็ซึ้งใจมาก จึงเชิญโคนขึ้นรถ อิงจากความทรงจำที่เลือนลางของโคน พวกเขาก็หาเจอบ้านของโคน เมื่อโคนวิ่งเข้าไปในบ้านด้วยความคาดหมายอย่างล้นหลาม ขอถามว่าคุณมีเรื่องอะไร ผมต้องการหาพอลิน ผมเป็นสามีของเธอ สามีของเธอคุณดูเด็กเกินไปที่จะเป็นสามีของเธอ แล้วโคนก็มองไปที่รูปที่แขวนอยู่บนผนัง นั่นเป็นที่รูปแต่งงาน แต่เจ้าบ่าวข้างๆไม่ใช่เขา โคนออกจากบ้านอย่างเศร้า ขออยู่คนเดียวสักพัก เมื่อแม่เห็นเช่นนั้นก็รู้สึกสงสัย หยิบโทรศัพท์ออกมาแล้วเช็คชื่อโคน ผลลัพธ์ของข้อมูลคือ ข่าวการเสียชีวิตของโคนในเมียนมา ขณะที่พวกเขากำลังจะแจ้งข่าวนี้ให้โคน แล้วคนจากแผนกรักษาความปลอดภัยก็มาที่นี่ ทันใดนั้นบ้านก็เริ่มสั่นคลอน โคนไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอกกับโคน แรงสั่นสะเทือนของบ้าน เกิดจากการปรากฏตัวของคุณที่นี่ เขาต้องกลับมาที่เดิม ถึงจะรักษาความปลอดภัยของพื้นที่ 16 กิโลเมตร นี้ทันใดนั้นเด็กชายก็วิ่งออกไป คุณเสียชีวิตที่เมียนมาแล้ว เราเห็นข่าวมรณกรรมของคุณแล้วไปกันเถอะ เด็กชายกับคนกระโดดขึ้นรถ หาทางหนีการไล่ล่าอย่างสิ้นหวัง ไปได้ไม่ไกลรถมียางรั่ว คนไม่อยากหนีอีกต่อไป ยังไงก็ละเลยชีวิตคนมากมายไม่ได้ แต่เด็กชายไม่อยากกลับไปกับเขา เพราะการกลับมาหมายความว่าเขาจะต้องตายในสนามรบ คนไม่เข้าใจเด็กคนนี้ทำไมถึงพยายามช่วยตัวเองมาก เด็กชายเพิ่งถ่ายรูปออกมา บอกว่าพ่อของเขาก็เป็นนักบิน แต่ตอนนี้กลับไปไม่ได้แล้ว แม้ว่าคนจะเข้าใจเจตนาของเด็กชายเป็นอย่างดี แต่เขารู้ว่าเขาไม่เหมาะกับที่นี่ เมื่อสองคนไม่รู้ว่าต้องทำยังไง เด็กชายมีความคิดที่ยอดเยี่ยม ทั้งสองคนจึงรีบไปที่ร้าน อยากซื้อเสื้อผ้าและอุปกรณ์กันกระสุน